ธรรมชาติคือชีวิต มนุษย์ไม่คิดสนใจ จ้องจะทุจริตคิดจะทำลาย สุดท้ายธรรมชาติและชีวิตจะหายไป เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและคุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันนางสาวศศิพิมพ์แก้วฟู เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตมากับภาคเหนือ ภาคที่ใครๆเขาก็มองว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติ ภูเขาสีเขียวขจี อากาศสดใสไร้มลพิษ แต่ทุกอย่างกำลังเป็นแค่เพียงอดีต เพราะตอนนี้มันกำลังหายไปจากน้ำมือมนุษย์แบบเราๆ การทุจริตต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญที่นำไปสู่ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ เมื่อดิฉันเกริ่นขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ทุกท่านคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าการทุจริตกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกันได้ยังไง แต่ดิฉันขอยืนยันณตอนนี้ ตรงนี้ว่าทุกอย่างเกิดจากความอยาก ความโลภ และการมองข้ามปัญหาเล็กๆของมนุษย์แบบเรา คิดว่าทุจริตนิดหน่อยคงจะไม่เป็นไร ทำทีละนิดทีละนิด จนสุดท้ายเกิดเป็นหายนะ ตราบใดที่เรายังปล่อยให้เหล่านายทุนและเจ้าพนักงานรัฐ ค่อยๆตัดไม้ทำลายป่าทีละนิดทีละนิด ปล่อยให้ไฟแห่งความอยาก ค่อยๆแผดเผาธรรมชาติของเราทีละน้อยทีละน้อย สุดท้ายแล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลย เหล่านายทุนและเจ้าพนักงานรัฐที่รู้เห็นทุกสิ่งแต่กลับไม่ทำอะไร ปล่อยให้การคอร์รัปชันเกิดขึ้น ปิดตาข้างหนึ่งให้กับการทำผิด และเปิดตาอีกข้างให้กับความสุขของตนเพียงชั่วครู่ สิ่งแวดล้อมที่แสนสวยงาม รวมถึงตัวเราเองก็จะหายไปเช่นกัน แต่วันนี้พวกเราสามารถช่วยเหลือธรรมชาติของพวกเราได้ แค่เพียงวิธีการง่ายๆคือ หันมาสนใจ หันมาปกป้อง ไม่หลับหูหลับตา ช่วยกันเป็นหูเป็นตา มาช่วยกันสนใจและอนุรักษ์ธรรมชาติ รวมถึงต่อต้านการทุจริตที่จะเกิดขึ้น ดิฉันเชื่อว่าตัวดิฉันเอง นักเรียนวัยมัธยมปลาย สิบห้า ปี มีแค่เสียงเล็กๆหนึ่งเสียง กับเสียงของทุกท่าน รวมกันเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่ ธรรมชาติที่แสนสวยงามของเราก็จะกลับคืนมา วันนี้พวกเรามาช่วยกันต่อต้านการทุจริตที่เกิดจาก การธรรมชาติ ดิฉันเชื่อว่าเสียงของพวกเรามีความหมาย เพียงแค่ถือคติที่ว่า do the right thing.
ลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง